ยก
อ่ะเกสกายกินนมค่ะ
หนูไม่อยากกิน
กินยังไงก็ต้องกิน
ไม่อยากกินนมมันจืด
เอางี้ไหม มาม่ามีขนมอย่างหนึ่งที่แบบว่าจะทำให้การกินนมเนี่ยไม่น่าเบื่อเลย
แล้วมันคืออะไร
น้องกายหยิบมาให้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
น้องกายรู้ดี มันคือนี้เลยค่ะ
หนึ่งอะไรคะ
มันคืออะไรมามะ
มันชื่อว่า Sipahh
Sipahh
ต้องทำอย่างนี้ด้วยทำไมรู้ไหม sip เนี่ยจริงๆมันแปลว่าจิบนะก็เหมือนเราแบบค่อยๆจิบนมจิบชาอะไรประมาณนี้แต่คำว่าอ้าเนี่ยก็เหมือนเวลาเรากินน้ำเข้าไปแล้วเราสดชื่นอ่ะเราก็จะออกเสียงมาว่า
อ๋อ
สบายใจอะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้เจ้าอันนี้นะมันเป็นหลอดมหัศจรรย์ที่ทำให้เปลี่ยนนมจืดนะกลายเป็นนมที่มีรสชาติต่างๆตามที่เราชอบได้อ๋อ
อ๋อ หรอหมายถึงว่าไอ้ไอ้หลอดอันนี้เนี่ยจะ เวลาดูดอะไรก็จะเปลี่ยนตามรสที่มันเป็นนี้เหรออ๋อ
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆมันมี
อันนี้เป็นรสอะไรครับ
มันมีสามสี่รสอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ
อันนี้ รสสตรอเบอรี่แสดงว่าถ้าเอาหลอดไปจุ่มนมแล้วดูดขึ้นมาก็จะเป็นรส
เอ อ ใช่ สตรอเบอรี่
แม้กระทั่งนมเป็นนมจืดก็ตามเนี่ยเหรอโอ้ยอยากกินไหมอยากกินไหม
ถูกต้องค่ะ
อยากกินแล้ว
อยากกินไหมอยากกินไหม
ตะกงตะกง
เอออยากกินไหม
เออ
อยากกิน
อยากกินใช่ไหมอ่าแล้วข้อสำคัญคือมันอ่ะหวานน้อยด้วยนะ
เอออยากกินละอ่ะ หวานน้อยด้วยเหรอ
ดีกว่าเราแบบกินนมรสสตรอเบอรี่เพียวๆก็ไม่รู้ว่ามาม่าไม่เคยลอง
แล้วหวานน้อยจะอร่อยไหมอ่ะ อ่ะงั้นเรามาลองชิมกันดีกว่านะ รินนมอ้าวอ้าวทำอะไรทำอะไร <laughs> อ่า
อ่าเรามารินนมกันดีกว่าใช้ใช้แก้วเดียวกันแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวแย่งกันดูดใคร
อ่า โอเค
มาม่าหนูแกะเลยนะ
แกะเลยค่ะอืม
โอ้โหโอ้โห
อ่ารินนมมาแล้ว
อืม
อืม
อุ้ย
นี่ข้างในมันก็จะมีแบบว่า
อ๋อเป็นยังไงมีหลายหลอดเหรอ
เป็นแพ็ค เป็นแพ็ค
นี่
อ๋อ
แยกๆค่ะมีหลายหลอด
มันเป็นแบบนี้นะ
อ๋อแสดงว่าใช้ได้หลายครั้งใช่ไหมมีกี่อัน
ข้างในมีห้าอัน
อ๋อมีห้าอันอันนี้ราคากี่บาทนะ
สามสิบสามบาทค่ะซื้อที่ซูเปอร์
สามสิบสามบาท หารห้าก็จะตกประมาณหลอดละหกบาท
หกบาท
ไอ้
หก
ห้าสิบ
หลอก
หน่อยหน่อย
สตางค์หกบาทห้าสิบสตางค์
หกหน่อยหน่อยอ่ะนะ
แล้วก็
ไอ้หลอกแข็งแข็ง
ใช่
ดีตรงที่
อุ้ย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 อะไรเขย่าอุ้ยเขย่าแล้วมีเสียงอ่ะโอ้โหอย่างนี้มันเลยโอ้โหแดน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 
มัน
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละเขาจะมากินอ่ะ
อ่ะ มาม่า ลองจับจับดูข้างในมันก็เป็นเป็นหลอดพลาสติกเนี่ยแหละขนาดก็ประมาณที่เรากินนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนจะเริ่มกินกันนี่เขาบอกว่าวิธีทำวิธีกินนะคะ
อืม อืม อืม
ก็แกะหลอดออกมานะคะ
อืม
จุ่มใส่แก้วก็คือดิฟลงไปเสร็จแล้วก็จิบหรือดูดซืดเข้าไปเลยเสร็จแล้วเราก็ ร้อง
โอเคอย่าลืมนะสามขั้นตอนมีอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมฮะ
จุ่ม
จุ่ม
จิบ
จิบแล้วก็อ่าอ่าอย่าลืมอ้าด้วยนะอ่าโอเค
เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊าป๊าดูก่อน
น้องเกดน้องเกดแกะออกมาแล้วมันเป็นยังไง
นี่มันเป็น
เป็นยังไง
เหมือนหลอดละค่ะ แล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมคะ
มีเม็ดเม็ดหรอ
มีเม็ดเม็ดเหมือนเป็นขนมหวานรสสตรอเบอรี่นั่นแหละ
อ๋ออ๋อป้ารู้แล้วแสดงว่า
อ่า จริงๆมันคือขนมหวานแล้วเดี๋ยวพอเราดูดขึ้นไปนะ มันก็จะไปละลาย
นมมันก็ละลายพวกนี้มาแล้วก็เข้าปากเราใหม่อีกที
ใช่แต่ว่าเวลาเราดูดเข้าปากเนี่ย มันก็จะไม่ได้ดูดเป็นเม็ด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 อย่างนี้นะ
เออ
เพราะป๊าป๊ามาดูใกล้
เออมันละลายแล้วอ่าฮะ
ซ้
ๆมาดูใกล้ๆ ตรงนี้มันมีตัวกรองค่ะ
มันมีตัวกรอง เดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้ก่อนอ๋อนี่ไงตัวกรองหมายถึงว่าเอาของเหลวผ่านได้แต่ว่าเม็ดเม็ดผ่านไม่ได้
ใช่ใช่
อ่า
อ่า
เฮ้ยไม่เสียเวลามา
ำอ่ะ
มาจุ่มเร็วจุ่มเร็วอ่ะ
กาย กายเร็วดูดดูด
จุ่มเร็วจุ่มเร็วดูดดูดแล้วบอกด้วยนะเป็นไง
ไป
ฮะ
เหมือนน้ำสตรอเบอรี่เลย
โอ้ยกายอย่าดึง
โอ้อย่ายกขึ้นอย่ายกขึ้นอ่ะ <laughs> อ่ะเป็นไงเป็นไงอ่ะเล่าให้ฟังดิ นะอันนี้คือนมอันเนี้ยที่เราเทไปคือนมจืดธรรมดานะปกติก็คือจะไม่มีรสเลยแต่ว่าพอดูดไปแล้วถ้าใช้ใช้หลอดเปลี่ยนกลิ่นไอ้หลอดเปลี่ยนรสนี้แล้วเป็นไง
จืดใช่ค่ะ
หวานหวานหอม
มันหวาน
หวานอ่อนๆปะ
อ๋อ
คือเหมือน ให้เรารู้สึกว่ามีอะไรพิเศษมากขึ้นไม่จำเจ
อ๋อโอเคอุ้ย
แค่นี้ก็หลอกเด็กได้แล้ว
อย่างนี้นะเหมือนกิน อะไรกินนมแล้วกินขนมไปด้วยโอ้โห
แค่นี้ก็หลอกเด็กได้แล้ว คือหม่าม้าชอบมากตรงที่มันน้ำตาลน้อย
อืม นี่ไงมันจะลดลงไปด้วยไหม โอ้โหอย่างนี้ก็เลยอร่อยเลยเนาะ
โอ้ อร่อย
ใครที่
ใช่ป่ะ
อยาก
อยากกินแบบนี้จะทำไงอ่ะ
ไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหน
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์เดอะมอลล์ซูเปอร์เขาเหรอ
เดอะมอลล์ที่ ใช่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะน่านี่นะ
โอเค อืม
หน้าตาเป็นแบบนี้นะมีหลายรสด้วย
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะสามสิบกว่าบาทนะเออ
เมื่อกี้แอบเห็นเหมือนมีช็อกโกแลต แล้วก็มีอันเหลืองๆ อันนึงไม่รู้รสอะไรบ้าง
อ๋อโอเค
รสวานิลาปะ
โอเค
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะ bye bye เพื่อนกันดีกว่านะ bye bye ค่ะกาย bye bye ครับอ่า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย